ห้องทั้งเยังละบ่ อ่ามึงห้องมึงห้องไอ้ยังไว้บักสมใจไว้ ห้องไอ้ยังบักสมใจไว้ <coughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ห้า มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่อออกจากวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง กลับมา วันที่สี่เมื่อวาน เป็นเวลาหลายวันลูกหลาน <coughs> ลูกหลานคงจะ หลวงพ่อมาอยู่วัดคงจะ เงียบสงบ ลูกหลานคงจะเงียบสงบ ที่ผู้ที่ภาวนาก็คงได้ภาวนา มีเวลา ผู้ที่จะ หนูไม่อยู่ แมวไม่อยู่หนูขนองก็คงมี แต่หลวงพ่อมาหลวงพ่อก็ถามพระนะเอ้ยเป็นไง หลวงพ่อไม่อยู่พระตั้ง สามสี่สิบองค์นะ ตั้งลุงมวย จำลอง ลุมพินีราชดำเนินบ้างไหม หลวงพ่อถามไม่มีครับเอาไม่มีก็ดี เรามาภาวนาเราไม่ได้ มาเพื่อจะ เป็นโรงหมัดโรงมวยโรงน้ำลายน้ำลายน้ำลายเอาฝีมือฝีปากฟัดกันออกจากนั้นกันลงหมัดลงมวย ไม่มีแล้วก็ดีละ นี่แหละ อันนี้ก็คือ พ่อแม่หนีจากบ้าน กลับมาก็ต้องถามว่าเป็นไงเรียบร้อยดีไหม ลูกหลานในครอบครัวของเรา ถ้าว่าไม่มีอะไรลูกหลานในครอบครัวของเราดีไม่มีปัญหาเออนะ หลวงพ่อได้ยินก็เออเอาพอใจ แต่ก็ยังไม่พอใจเพียงแค่นี้นะต้องถามลึกๆอีกเหมือนกันนะไอ้คนที่มารายงานอาจจะรายงาน กบ ไปกอดก็ได้ แต่หลวงพ่อทำไปคราวนี้ก็รู้สึกว่า ดีไหม ก็ภาพรวมออกมาในความรู้สึกหรือว่าในสายตาของหลวงพ่อเอง หรือว่าผู้เกี่ยวข้องที่ไปเขารู้สึกว่าเออดี เพราะว่าได้รู้จักมักคุ้นรู้จัก ไปครั้งที่หนึ่งเป็นยังไง ไปครั้งที่สองเนี่ยเป็นยังไง ไปอินโดนีเซียนะประเทศอินโดนีเซียไปครั้งที่สามคราวนี้นะเป็นยังไง ก็รู้สึกว่า ในพี่น้องประชาชนนะผู้มาเกี่ยวข้องเนี่ย ล้นหลามขึ้นเรื่อยๆทวีคูณนะพูดง่ายๆไม่ใช่บวกธรรมดานะลักษณะคูณเลย เพราะว่าครั้งสุดท้ายวันสุดท้ายวันที่หนึ่ง ที่จะออกมานะ ไปที่เมดานเป็นเมืองที่สามของอินโดนีเซีย คน เขาจัดที่หอประชุมใหญ่ เซเลกตานะที่เหมือนกับ หอประชุมศูนย์เศรษฐกิจของเราลักษณะอย่างนั้นนะ แต่คนมานั่งตั้ง เขาจัดที่นั่งทั้ง สามพันห้าร้อย นะ เก้าอี้ ไม่พอนั่ง พวกที่ยืนก็มี แต่หลวงพ่อก็ขึ้นไปแสดงธรรมตั้งแต่หกโมง พูดจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง ตั้งเริ่มพิธีพิ เขากล่าวกล่าวรายงานด้วย หลวงพ่อก็พูด สาธิตวิธีการ ไหว้พระพอไปเห็นพี่น้องชาวอินโดเขาไหว้พระ ทำคนละทิศทางกัน ไหว้พม่าอย่างหนึ่งไหว้ศรีลังกาอย่างหนึ่งไหว้ทิเบตอย่างหนึ่งไหว้เกาหลีไต้หวันอย่างหนึ่ง พอเวลาเขากราบนะ แต่นี้เราก็น่าจะเอาแนวแถวปฏิปทา พระธุดงค์กรรมฐานหรือว่าพระคณะสงฆ์ไทย ที่สอนกันมาว่ากราบด้วยเบญจาครับเบญจางคประดิษฐ์ ไปสาธิตให้เขา ได้เรียนรู้ศึกษา แต่บางคนก็มีนะมากเหมือนกันที่กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์นะที่เขามา ข่าวนี้ก็เลยไป ให้ อาจารย์พระครูพระครูจำรัด เจ้าคณะอำเภอคำชะอีอดีตนะ เอาท่านไปด้วยหลวงพ่อสามไปด้วยก็เลยเอาท่าน อาจารย์พระครูเนี่ย เป็น พระเอก ให้เขาให้เขาได้เห็น ท่านก็เข้าไป นิมนต์ท่านเข้ามาแล้วก็แปลแปลเป็นภาษาอินโด หลวงพ่อเป็น คนพูดแล้วเขาก็แปล วิธีกราบพระทำยังไง เข่าสองแขนสอง หน้าผากหนึ่ง ให้จดให้จดพื้น เวลา ลุกตัวขึ้นมา ก็ทำให้ตัวตรงพอสมควร ก็ไม่ถึงกับตรงแนว จากนั้นก็โน้มลงไป เอามือจดหน้าผากกราบ เข่าสอง แขนสอง ฝ่ามือ ห่างกันประมาณสักให้หัวลงถึงพื้นได้ อันนี้เราบอกกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ สามครั้ง แต่ละครั้งก็กราบ พุทโธ นึกพุทธนึกรำลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยพุทโธธัมโมสังโฆ แต่หลวงพ่อไม่ได้พูดว่าหลวงปู่ล่าท่าน แนะ บอกกล่าวว่าเวลายกขึ้น น้ำมือประนมที่ศีรษะให้นิพพานัง เรากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อหวังพระนิพพาน ไม่ใช่กราบหลอกๆเล่นๆก็ไม่ใช่กราบปลกปลกปลกธรรมดากราบสามครั้ง ไม่ได้ลึกไม่ได้ลึกถึงอะไรเลยกราบสามครั้ง มันก็ไม่เกิดประโยชน์ต้องกราบถึงรำลึกถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ประนมมือขึ้นมานิพพานัง นี่แหละอันนี้ก็คือ หลวงพ่อบอกกล่าวสอนวิธีเดินจงกรมวิธีนั่งภาวนา สาธิตคนฟังดีนะคนก็ว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อน คนตั้งสาม พันกว่านี่นั่งเงียบเก็บ คิดว่าเขาจะ ผู้จัดงานเขาก็คิดว่า กลัวคนจะลุกหนีพอพระพูด โดยมากมันเป็นลักษณะอย่างนั้นพอพูดไปก็ทยอยออกทยอยออก ถอยออกไปเรื่อยๆแต่คราวนี้เขาบอกว่าไม่ขยับคนไม่ขยับ จนหลวงพ่อสี่ทุ่มครึ่งหลวงพ่อเออเอาไม่ไหวแล้ววะ หลวงพ่อ ลงลงเลย ลง จากฟอของเขา เออ ที่ แสดงธรรม จากนั้นจึงค่อยหลวงพ่อออกมาเขาก็ลุกคือตามหลังเลยเออ เนี่ยก็ดีแต่ที่จาการ์ตาของคนมากนะ อันนี้ก็คือ ที่หลวงพ่อได้ไปคราวนี้ คราวนี้ครั้งนี้เป็นเวลา อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียสิบวันนะ เนี่ยลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม ไปณสถานที่ใด เราอย่าลืมตัวสรุปแล้ว เราอยู่ณสถานที่ใด เราอย่าลืมตัว อย่าให้ขาดสติให้มีสติสัมปชัญญะ เราอยู่วัด เรานั่งภาวนาเราเดินจงกรม ก็ให้มีสติ การที่มีสตินี่แหละคือความเพียรอยู่ตลอดเวลาองค์หลวงหลวงตาท่านพูด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูด หลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นอีกเหมือนกัน คือการมีสติกับตนเอง ถึงเราจะเดินจงกรมหยอกหยอกหยอกจนขาหักหลวงตามหาบัวว่านะ เดินจงกรมจนขาหัก ฝ่าเท้าทะลุนะ แต่ฝ่าเท้าทะลุมีจริงๆนะลูกหลานนะ หลวงพ่อเดินจงกรมทั้งคืน เออดูดูแล้วฝ่าเท้าบ้างไปหมดเลยมองเห็นเลือดเลยล่ะ เลือดมันไหลอยู่ในฝ่าเท้าเลยแดงเลย แต่มันก็แปลก พอถึกพอตกตอนเย็นขึ้นมา มันหนาขึ้นมาอีกอย่างเก่าเอ๊ะทำไมมันหนาเร็วถึงขนาดนี้ก็ยังแปลกใจกระทั่งทุกวันนี้นะ ที่ว่าฝ่าเท้า ฝ่าเท้าทะลุฝ่าเท้าเดินยังกรมฝ่าเท้าทะลุนะเป็นไปได้จริงๆนะ เออพอเดินเดินเดินเข้าไปทั้งคืนฝ่าเท้าบางเลยนะ พอเราจะเดินยังกรมนานเนี่ยเราจะไปใส่รองเท้าก็ไม่ได้เราต้องถอดรองเท้า ถ้าถอดถ้าใส่รองเท้ามันหนัก เออมันหนักมันรำคาญในตีนอีกถอดรองเท้าเดิน เดินเดินเดินไป พอถึงสว่างมาไปบิณฑบาตกลับมา จะมาพักมานอนมาดู ดูฝ่าเท้านะเอ๊ะ เออฝ่าเท้าเนี่ย เห็นคล้ายๆกับว่าไม่ใช่ยังไม่ออกเลือดหรอกแต่มันบางเห็น เห็นแผ่นเลือดนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือการเดินจงกรมแต่ที่ยังไงเดินจะเดินมากเดินน้อย สรุปแล้วก็ต้องให้มีสตินะ ไม่ใช่ว่าเดินทั้งวันทั้งคืนนะ เหมือนกับหมาบ้านะมันเดินไปนะมันไม่มีสติมันเป็นบ้านะ เรื่องเหมือนกับคนบ้านะเดินจงกรมเดินไปทั้งวี่ทั้งวัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะนั้นการเดินจงกรมให้ พวกเราคิดว่าเรามีสติสัมปชัญญะไหมในขณะที่เราเราเดิน ถ้าเราเดินมีสติสัมปชัญญะแปลว่า เราเดิน จงกรม จะไม่ทำ หน้าที่แบบเดินจงกรมก็เถอะเดินไปเดินมาแต่แต่มีสติ มันก็เหมือนเหมือนภาวนา เหมือนกับเดินจงกรมเหมือนกับ เดินภาวนา ถ้านั่งก็อีกเหมือนกัน ถ้านั่งเมื่อนั่ง ถึงจะนั่งเหมือนหัวตอ ไม่ใช่หัวตอนะหัวตอตอไม้ นั่งเหมือนหัวตอไม้เหมือนกับต้นไม้ที่ตัดเขาตัดทิ้งเป็นหัวเป็นตอไม้ นึกจะนั่งนิ่งขนาดนั้นก็เถอะแต่ใจของเราคิดนู่น เออ ไปที่ไหนก็ไม่รู้ ถึงลูกถึงหลานถึงวงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ซ้ำสายไปเรื่อย ใจไม่อยู่กับตัว อันนั้นก็ไม่ใช่นั่งสมาธิ นั่งคิดนั่งปรุงนั่งฟุ้งนั่งซ่าน นั่งจะเป็นบ้าเอาฮะ แต่ร่างกายตัวตัวเองนั่งนิ่งว่าตัวเองนั่งภาวนา อันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ การนั่งต้องมีสติสัมปชัญญะ ในการนั่ง ให้มีสติอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หรือที่อยู่ที่หัวใจที่มันเต้นตุบๆหรืออยู่ที่ไหน อันนี้คือ วิธีการนั่ง สมาธิ นี่แหละในเมื่อนั่งสมาธิมีสติอยู่กับตนเองจะพิจารณา ทางวิปัสสนาทางปัญญาก็พิจารณาได้อีก มีสติเพราะมันมันมีสติเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่เดินแต่นั่งแล้วแต่ เมื่อจิตใจ เป็นมีสติพิจารณา ก็รู้ใจของตนเองใจของเรานึกคิดเรื่องอะไรนะเพราะมันมีสตินั่นแหละ จากนั้นก็นำมาพิจารณา การกรองไตรตรอง ร่างกายสังขารการเป็นอยู่ของร่างกาย เกิดแก่เจ็บตาย ผุพังไปสู่ดินน้ำลมไฟ ร่างกายของเรามีอะไรบ้าง การพิจารณาอย่างนี้ก็ เหมือนกับ เราฟักลาบ ให้ละเอียด พอละเอียดเอา ปรุงขึ้นมาเอง พิจารณาเอง ทำอย่างนี้หลายครั้งต่อหลายหน เพราะว่ากิเลสของเราเนะ่ยมันติดภพติดชาติมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่มันเกิดขึ้นมาใหม่ มันต้องมีแต่ไส้เดือนเป็นเป็นตัวบุ้ง มันก็มีราคะ โทสะโมหะ แต่ราคะเราเห็นอยู่แล้วเพราะเหตุไรเพราะมันสืบพันธุ์ของมันไม่ให้ หายไปนี่แหละกามราคะแต่โทสะเรามองไม่เห็นมันอาจจะโมโหให้กันอยู่ก็ได้ฮะ เพราะนั้นกิเลสมันขึ้นมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ ตัวบุ้งตัวหนอนตัวไส้เดือนตัว ปิง จากนั้นตัวตะกะตงตะกะแตน ขึ้นมาเป็นตัวนกน้อยนกกระจิบนกกระจาบ ต่อมาก็ใหญ่ขึ้นมาเลยเป็นไก่เป็น ไก่ฟ้าไก่ ขวาไก่พญาลอ จากนั้นขึ้นมาก็เป็นหมูหมากาไก่ขึ้นมาเลยเป็นหมูหมาขึ้นมาเลย ช้างม้าวัวควายเป็นมนุษย์ ถึงจะเป็นมนุษย์เราก็เถอะเนี่ยเราก็เห็นกันแล้วทีนี้ กิเลสราคะโทสะโมหะจากนั้นก็เป็นเทวดาเทวดาก็ยังไม่หมดอีก กิเลสของเทวดาก็ไม่ใช่ย่อยไม่ใช่น้อยเหมือนกัน จนถึงพรหมพรหมคล้ายๆว่า ระงับไปก่อน เหมือนกับเราคิดสมาธิระงับไปก่อนพรหมพรหมนะ เหมือนกับหลับนอนหลับ ถึงจะมีเรื่องราวขนาดไหนก็จะนอนหลับก่อน ไม่ได้สนใจ หลับไปก่อนอันนี้เรียกว่าพรหม พอตื่นขึ้นมากันนั่นแหละกิเลสเหล่านั้นก็มาลุมมาตุ้มเข้ามาอีก พอมันยังถอดถอนยังไม่หมด นี่แหละ ทีนี้เราเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณากันกรองไตรตรอง เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรากรองแล้วกรองอีกกันแล้วกันอีก ทบทวนและทบทวนอีก อย่างที่ว่านะเพราะกิเลสตัวนี้มันมาจากสันดอนสันดานมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เราจะไปทำประเดี๋ยวประดาวงอกงอกงัก ครั้งสองครั้งมันไม่ได้นะ มันเอาชนะมันไม่ได้เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะการภาวนาเนี่ยนะ การภาวนาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ถึงหลวงพ่อจะไป ประเทศไหนคนมากมายขนาดไหนหลวงพ่อเองก็ยังคิดว่าอีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อจะต้องตาย จะต้องหนีจากโลก มันได้อะไร ถึงควรจะนับถือทั่วโลกก็เถอะนะ ได้ละเราได้อะไรถ้าเรายังมีกิเลสอยู่มันก็ได้กิเลสอย่างเก่า ถ้าว่าเราหมดกิเลสแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็หมดกิเลสนะ มันก็เพียงพอนะนี่นะ สรุปแล้วก็คือ ให้พวกเราถึงจะไปอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดอย่าลืมตัว เราให้มองตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าใจของเราในขณะนี้เป็นอย่างไร หมดจดจากกิเลสหรือยัง ถ้าหมดจดจากกิเลสใครจะนับถือ มากมายท่วมท้นขนาดไหนก็ยังเป็นผู้มีกิเลสอยู่ ถ้าเราหมดกิเลสแล้วนะถึงจะไม่ใครไม่มีไม่นับถือเลื่อมใสเราก็หมดกิเลสนะ ไม่ไม่มีราคะโทสะโมหะในจิตใจนั่นแหละ เลิศประเสริฐที่สุดถึงจะใครนับถือไม่นับถือเลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใส เราไม่ต้องคิดเราดูใจของเราอยู่ตลอดเวลา นี่แหละ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะพระเณรลูกหลานทุกคนนะ ถึงยังไงยังอย่าลืมเจ้าของอย่าลืมตัวนะ ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาประพฤติปฏิบัติ การกรองไตรตรองด้วยสมาธิให้มีสติสัมปชัญญะในทุกอิริยาบถได้ดีที่สุดนะ ถ้ามันเผลอไปก็รู้จักมันเผลอ เออ มันเผลอมันช่วงนั้นเออไม่ดีละมันเผลอละนะเราก็รู้รู้ว่ามันเผลอนะ แต่เมื่อมันเผลอแล้วเราก็พยายามให้มีสติสัมปชัญญะเข้ามาอีก ถ้ามันมีสติสัมปชัญญะได้ตลอดเออนี่ข้าพเจ้าไม่ขาดทุนช่วงนี้ดี เราก็รู้แก่ใจของเราเราขาดทุน หรือเราได้กำไร ถ้าเรา สติเราขาดตลอดเวลาแปลว่าเราขาดทุนตลอด ถ้าเราสติของเรามีแปลว่าเราได้กำไร กำไรมากหรือกำกำไรน้อยวันนี้ เราขาดทุนมากหรือขาดทุนน้อยในวันนี้ เราจะรู้ได้ด้วยตนเองไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ติดตาม เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเอง ดังนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ อย่าไปมองคนอื่นคนอื่นกับคนอื่น เราก็มอง หมาจะกัดเราเราก็ต้องมองมันเพราะหมามันจะมากัดจะทำไงก็ต้องหลบ ต้องหาตะพดต้องหาไม้เลียว กัน แต่เราไม่มองคนอื่นเลยเหมือนกับตาบอดมันก็ไม่ไม่ได้เหมือนกันนะอยู่ในโลกเนี่ย ต้องรู้จัก ผู้ที่มาเกี่ยวข้องทำยังไงแต่จะไปมองเขาอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน มึงทำไมมึงเป็นหมา ทำไมมึงเลวถึงขนาดนี้ทำไมเขาชั่วขนาดนี้ทำไมชั่วถึงขนาดนี้ทำไมชั่วเอาไปมาตัวเองเลยชั่วตามยิ่งกว่าเขาไปอีก เลยจะเป็นบ้ากว่าเขาไปอีก เออมันโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่เรายังไม่เกิด เราเกิดขึ้นมาแล้วก็เห็นพอเห็นขึ้นมาแล้ว เราจะไปปักจิตปักใจกับเรื่อง เลวๆของคนอื่นความชั่วของคนอื่นหรือความไม่ดีของคนอื่นหรือความดีของคนอื่น เออ เราก็ได้เพียงแค่นั้นเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ได้เพียงแค่นั้นได้อะไร สิ่งเหล่านี้พวกเรามองตนเองให้ดีที่สุด เราจะทำยังไง ใจของเราจึงจะเบื่อหน่ายคลาย หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมานั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดนะพระเณรลูกหลานทายญาติโยมนะ วันนี้หลวงพ่อพูดเพียงแค่นี้ก่อนเอาตอนนี้รับพรนะบัดนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพสันตา
ภะวันติโต สัพพเว รมติ กันโต นิพุโต จตุวังภาวะ สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธา
ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากะโตเอปัสสนานัง
อากังธัมมังวิชาณตัง
อาเกบุตเทปัสสนานังนาคีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติง
อากังอายุ
เจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต โอ้ไอ้สมชายมันคงดีอกดีใจมั่ง หลวงพ่อมาวัดมันห้องจนหลวงพ่อรำคาญกับมัน